คนเบิ่งดอกไม้เปรี้ยวโผล่ออกมาแข็งกระดื้อเลยค่ะ เจอความหนาวเบิ่งแข็งหมดเลย น่าสงสารดอกไม้นะคะ อันนี้อีกนะคะ อันนี้เปรี้ยวชอบนี่ แข็งแข็งหมดเลยค่ะ เบิ่ง น้ำก็กลายเป็นน้ำแข็ง กลับมาหนาวอีกแล้วค่ะ เปรี้ยวไปทำงานก่อนนะคะ นี่ค่ะหญ้าเป็นน้ำแข็งหมดแล้ว แต่โชคดีนะคะที่มีแดด ฟืนผู้เปรี้ยวก็ใกล้เอาไปผิงไฟใกล้จะหมดแล้วค่ะ เบิ่งดอกไม้เปรี้ยวแข็งหมดเลย ทุกคนเปรี้ยวสิให้เบิ่งนะคะ ทุกคนเบิ่งขาเปรี้ยวสั่น มันสั่นเองแหละค่ะ เปรี้ยวสวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเปรี้ยวสวีเดน ทุกคนวันนี้นะคะ เปรี้ยวจะมาพูดถึงการรักษาพยาบาลในสวีเดนเนาะค่ะ เป็นสิ่งหนึ่งเลยที่เปรี้ยวรู้สึกว่าบ่บ่ประทับใจนะคะ เปรี้ยวรู้สึกแย่นะคะ อันอิหยังก็ดีหมดนะคะ แต่ว่าการรักษาพยาบาลแล้วก็การรอคอยนะคะ ทุกคนมันเฮ็ดให้เปรี้ยวรู้สึกเบื่อน่ะแหมค่ะลางเที่ยเปรี้ยวอยากอยากร้องเรียนมากเลยนะคะ แต่ว่ามันมันรู้สึกแย่นะคะ ทุกคนเบิ่งเปรี้ยวสั่นคักสั่นแน่ทุกคน เปรี้ยวเปรี้ยวจับชีพจรลูกค้านะคะทุกคน เบิ่งเวลาเปรี้ยวเขียนกระดาษเบิ่งเปรี้ยวเขียนใบเสร็จให้ลูกค้าทุกคนรู้บ่ตัวหนังสือเปรี้ยวอ่านบ่ออกเลยไหมคะ เปรี้ยวก็เลยบอกลูกค้าว่าเปรี้ยวขอโทษเด้ออันไทรอยด์เปรี้ยวมันขึ้นบัดนี้เอ่อเปรี้ยวจุดกดจุดให้ลูกค้ามันต้องใช้มือนิ่งเนาะสั่นดึดๆๆอยู่ทั้งขาทั้งแขนน่ะแหมค่ะทุกคนแล้วก็แฮงเฮาออกแฮงหลายก็บ่ได้เด้อบัดนี้เฮาก็เหนื่อยนะคะ ทุกคน แล้วบัดนี้เอ่อเปรี้ยวนะคะ ไปตรวจสุขภาพประจำปีเนาะแล้วเฮาเห็นว่าค่าไทรอยด์เฮาขึ้นสูง ที่เปรี้ยวมีความรู้สึกเพราะว่าน้ำหนักเปรี้ยวลดลงไปสี่โลในหนึ่งอาทิตย์นะคะแล้วก็เปรี้ยวออกร้อน หัวใจเปรี้ยวมันเต้นแฮงเปรี้ยวก็เลยโทรไปหาโทรไปโรงพยาบาลนั่นล่ะค่ะ บัดนี้ทุกคนรู้หรือเปล่าเขาให้เปรี้ยวไปตรวจ อันเขาให้คิวเปรี้ยวเนาะค่ะเปรี้ยวรออยู่ประมาณสี่มื้อค่ะเปรี้ยวก็ได้คิวไปเจาะเลือดเนาะค่ะเจาะเลือดตรวจพอไปเจาะเลือดตรวจ เขาก็เห็นว่าค่าไทรอยด์เปรี้ยวขึ้นหลาย เขาก็เลยโทรมาหาเปรี้ยวนะคะพอดีเปรี้ยวทำงานอยู่ตอนบ่ายสามเปรี้ยวเปรี้ยวก็บ่ได้เปรี้ยวปิดเสียงโทรศัพท์เปรี้ยวจะติดนิสัยคือปิดเสียงโทรศัพท์นะคะบ่อยากรบกวนลูกค้า ก็เลยให้เปรี้ยวบ่เห็นอ่าสายจากโรงพยาบาลโทรมานะคะ เปรี้ยวก็เลยโทรกลับ เขาก็เลยบอกว่าให้โทรไปหาสถานีอัน สถานีอนามัยใกล้เคียงเปรี้ยวก็โทรไป เขาก็บอกว่าเขาบ่รู้ เพราะว่าเบอร์ที่โทรมาเป็นเบอร์หมอน่ะแหมค่ะ เปรี้ยวก็เลยโทรกลับไปที่อัน reception เขาก็เลยบอกว่าเขาบ่รู้ให้โทรติดต่อใหม่ เปรี้ยวก็เลยบอกแฟนว่าให้โทรหาโรงพยาบาลให้แหน่เพราะเปรี้ยวทำงาน เพราะว่าเราทำงานเราบ่สามารถรอรับโทรศัพท์จากหมอได้จั่งซี้น่ะค่ะ แล้วก็บ่รู้ว่าหมอจะโทรมาตอนใดอ้าวมื้อที่สองมาอีก โทรมาหาเปรี้ยวตอนบ่ายสองครึ่งเปรี้ยวก็เฮ็ดงานบัดนี้ โทรสวนกันไปสวนกันมาเปรี้ยวก็โมโหน่ะแหมค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นบ้านเราเนี่ย คือเราป่วยเราไปหาหมอเลยไปหาคลินิกแล้วก็หายได้เลยจั่งซี้น่ะ คืองวดที่แล้วเปรี้ยวก็ไปหาหมออยู่คลินิก แต่ว่าคลินิกนั่นน่ะค่ะที่เปรี้ยวเคยไปหาน่ะเพิ่นเพิ่นเกษียณแล้วเพิ่นก็เฒ่าแรงแล้วค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดงาน ถ้ามีหมอโดยตรงจากคลินิกจั่งซี้น่ะค่ะส่งส่งเราไปโรงพยาบาลเพิ่นก็จะได้ด่วนน่ะแหมค่ะ อันนี้ทุกคนเปรี้ยวสั่นไปหมดน่ะแหมค่ะ เปรี้ยวก็เฮ็ดงานน้อยลงนะคะถึงสิให้เปรี้ยวอยู่บ้านซื่อๆก็เปรี้ยวก็รู้สึกแย่น่ะแหมค่ะ อ่า การมาทำงานเปรี้ยวก็เฮ็ด คือเราเฮ็ดหยังเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดน่ะค่ะ แต่ว่าลางบาดมือเรามันสั่นน่ะค่ะทุกคน เปรี้ยวงดคาเฟอีนนะคะ เปรี้ยวดื่มบ่ได้เพราะว่าดื่มแล้วจะเฮ็ดให้เปรี้ยวแบบ เอ่อ สั่นแรงเป็นแรงนะคะ เพราะมันไปกระตุ้นน่ะค่ะ แล้วเมื่อวานน่ะค่ะเปรี้ยวบ่ได้ดื่มแล้วเปรี้ยวรู้สึกแบบเหนื่อยแรงอะ แล้วเปรี้ยวก็หงุดหงิดเนาะ เพราะว่าโรคนี้มันเฮ็ดให้เราหงุดหงิดน่ะแหมแล้วลูกค้าเว้า เปรี้ยวก็เริ่มรู้สึกแย่เด้อค่ะทุกคน เปรี้ยวก็เลยอั่นกินไปอึกหนึ่งน่ะแหมค่ะ แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยแฟนเปรี้ยวเลาก็เลยซื้ออันซิทุนมาริสมาให้น่ะแหมค่ะ อันเอาไปต้มเฮ็ดให้ผ่อนคลายขึ้นกว่าเก่าน่ะแหมค่ะ อันเปรี้ยวก็เลยดื่มน่ะค่ะ เปรี้ยวก็หลับสบายแหน่ก็ตื่นมาก็อ่ามาทำงานได้น่ะค่ะ เปรี้ยวก็รอน่ะแหมค่ะว่าถ้าเปรี้ยวเป็นหนักเปรี้ยวก็จะยกเลิกลูกค้าไปเลย ถ้าสมมุติว่าเรายังทำงานได้อยู่เปรี้ยวก็อยากทำน่ะค่ะ อืม แค่เรารู้สึกแย่นะคะเรานั่งอยู่บ้านซื่อๆยิ่งรู้สึกแย่นะคะ เปรี้ยวเป็นคนที่ถ้าเปรี้ยวป่วย ถ้าบ่ได้ป่วยหนักหนักหนาสาหัสอีหลีเปรี้ยวก็บ่อยากหยุดงานนะคะ เพราะว่าเวลาเราหยุดงานแล้วเรารู้สึกยิ่งหดหู่น่ะแหมค่ะ เปรี้ยวเปรี้ยวรู้สึกแย่นะคะแล้วก็มันเฮ็ดให้เวลาการรอคอยยาวนานออกไปอีกนะคะ ทุกคนคิดเบิ่งว่าเราเปรี้ยวป่วยเปรี้ยวเจอโรคตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ แล้วนี่อาทิตย์ที่สองเปรี้ยวยังทันได้รับการช่วยเหลือแล้วก็อยู่นี่บ่มียาให้เราได้กินน่ะแหมค่ะเราสิไปซื้อตามห้างทั่วไปมันก็เป็นไปบ่ได้จั่งซี้ค่ะเราต้องรอรอจากแพทย์สรุปมา ทุกคนเปรี้ยวรอกับรอเปรี้ยวรู้สึกแย่มากแล้วก็มันเฮ็ดให้เราคิดถึงเมืองไทยนะคะ เมืองไทยนี่เราไปโรงพยาบาลเราได้รับการรักษาทันทีได้กินยาทันทีป่านนี้เปรี้ยวคงหายไปแล้วค่ะ อันนี้อาการเปรี้ยวขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วก็อาทิตย์นี้น้ำหนักเปรี้ยวลงไปสี่โลทุกคน มันบ่แม่นเรื่องเรื่องง่ายเลยที่เราจะแบบเราป่วยนะคะ ทุกคนอาจมองดูภายนอกเปรี้ยวอาจจะแบบ บ่ได้รู้สึกว่าป่วย คือเราเป็นคนเข้มแข็งนะคะ แต่บางเที่ยเปียวก็รู้สึกแย่ค่ะเราก็มีมุมที่แบบว่าต้องการรักษา มันเสียเวลา มันเสียเวลาชีวิตเราน่ะค่ะ เปรี้ยวแพ้แม้กระทั่งแสงน่ะค่ะ แสงพระอาทิตย์ แสงแดด แสงไฟ น้ำตาเปรี้ยวก็จะไหลตลอดเวลา แล้วเสียงเปรี้ยวก็จะแหบนะคะ เปรี้ยวก็งดพวกอันเกลือที่มีไอโอดีนนะ เลิก เปรี้ยวก็เลิกกินอันน้ำปลาแล้วก็น้ำปลาร้ากะปิ อ่า ของหมักของดองนะคะ บ่ว่าจะเป็นพวกอาหารสำเร็จรูป อาหารแปรรูปเปรี้ยวก็กินบ่ได้เลยนะคะ อาหารทะเลเปรี้ยวก็กินบ่ได้ สิ่งที่เปรี้ยวเหลืออยู่ก็คือบ่กี่อย่าง แล้วพวกไข่หรือว่าไก่จั่งซี้ค่ะ ก็กินบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นฮอร์โมนหลาย มันไปเร่งให้ฮอร์โมนเราทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะ ผลไม้หลากหลายอย่างที่มีรสหวานเปรี้ยวก็กินบ่ได้ทุกคน เปรี้ยว เปรี้ยวงดหลายอย่าง แม้กระทั่งผลิตภัณฑ์ที่มาจากนมนะคะ นมสัตว์นะคะ กินบ่ได้เลย พวกชีส อิหยังต่างๆ โยเกิร์ตจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวบ่สามารถกินได้เลย เพราะว่ามันไปกระตุ้นให้ อ่า การทำงานของไทรอยด์หนักขึ้นกว่าเก่า แล้วเฮ็ดให้เราแบบเมื่อยน่ะแหมค่ะทุกคน หรือแม้กระทั่ง อ่า อิหยังอีกนะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เปรี้ยวก็กินบ่ได้ทุกคน เบิ่งเอาก็แล้วกัน น้ำตาเปรี้ยวไหลอีกแล้วค่ะทุกคน เห็นบ่ เวลาที่เราป่วยนะคะทุกคน สุขภาพเปรี้ยวก็แย่นะแหม เปรี้ยวก็รู้สึกแย่ แย่แล้ว แล้ว แล้วเราหยัง เราก็ต้องมารอคอยอิหยังเยอะแยะขนาดนี้ เปรี้ยวก็เบื่อนะแหมค่ะ เปรี้ยวสูนหลาย เมื่อวานเปรี้ยวไปจ่มกับแฟนเปรี้ยวนะคะว่า การรัก การรักษาพยาบาลห่วยมากเลย แฟนเปรี้ยวก็จ่มให้เปรี้ยวว่า หมอโทรมาเธอคือบ่รับ เปรี้ยวก็เลยบอกว่า ฉันบ่แม่นคนตกงานเดะนี่ ฉันมีงานทำ ก็คือบ่ฝากข้อความไว้ให้ฉันโทรกลับเบอร์ใด แฟนเปรี้ยวก็เลยว่าให้เปรี้ยวนะคะ หมอเขาก็บ่แม่นคนตกงานนะ เขาก็มีงานทำ เปรี้ยวว่าเข้าข้างดีคัก เปรี้ยวเลยว่าจั่งซี้ มันเวอร์ทุกคน เวอร์เกิน เปรี้ยวก็ ถ้ามีอั่น โรง เอ่อ ถ้ามีคลินิกส่วนตัวเปรี้ยวไปแล้วค่ะ เปรี้ยวบ่สนใจดอก เปรี้ยวเคยไปคลินิกเมื่อ อ่า พ.ศ. สองพันสิบเจ็ดอะค่ะ เปรี้ยวจ่ายไปตั้งว่า เจ็ดพันบาท เปรี้ยวจ่ายไปเลยค่ะ เปรี้ยวอยากหาย บ่ต้องมารออิหยังแบบนี้นะคะ รอโดนเกิน เปรี้ยวอุตส่าห์แบบ ใจเย็นแล้วนะคะ ทุกคนมันใจเย็นเกินโพด อันอาทิตย์นี้นะได้อยู่เนี่ย ไปรอ มื้อนี้ก็วันพฤหัสแล้ว มื้ออื่นก็วัน วันศุกร์ เสาร์อาทิตย์เขาก็บ่เฮ็ดงานอีกเด้อบัดนี้ ผู้ใดสิรอได้คนป่วยเนาะทุกคนเบิ่งดูมือเปรี้ยวสั่นดึดๆๆๆอยู่ทุกคนเบิ่งดู เบิ่งดู <laughs> คือเปรี้ยวจ่มเมื่อวานเปรี้ยวก็บอกกับแฟนเปรี้ยวเนาะ จับอิหยังก็บ่อยู่หลุดมือตลอดนะแหม เปรี้ยวก็เลยว่า โอ๊ย ปานว่าเป็นโรคพาร์กินสันเอาโลดเนาะ เปรี้ยวเลยว่าจั่งซี้ เปรี้ยวสูนนะแหมค่ะทุกคน ถ้าสมมุติว่าเปรี้ยวเป็นพนักงานทั่วไป เปรี้ยวก็จะฟ้อง ฟ้องอยู่แล้วค่ะ อันนี้เปรี้ยวเป็นเจ้าของกิจการ หาเราฟ้องไปแล้วเดี๋ยว มันจะมีผลกับบริษัทเราเนาะค่ะเปรี้ยวก็จ่มให้ทุกคนฟังค่ะทุกคนนี่แหละค่ะคือผู้ใดอยู่เมืองไทยนะคะเปรี้ยวอิจฉามากเลยเราสามารถไปรักษาพยาบาลได้ด่วน มีอิหยังหลากหลายอย่างแม้กระทั่งเวลาที่เราเจ็บป่วยนะคะเปรี้ยวอยากกินอาหารนะทุกคนรู้บ่ภาษาส้มตำมะละกอส้มตำเปรี้ยวกิน เปรี้ยวบ่มีแฮงเฮ็ดอะทุกคนเปรี้ยวเหนื่อย บัดนี้ เพราะว่ามันกินอิหยังบ่ค่อยได้น่ะแหมค่ะมันบ่แซ่บ เปรี้ยวก็เลยอั่น อั่นให้แฟนเปรี้ยวซื้อหัวผักมามาตำเนาะเปรี้ยวชอบกินหัวผักมันหวานแล้วก็มันกินง่ายแล้วก็ย่อยง่ายน่ะแหมค่ะบ่แข็งคืออั่นมะละกอบ้านเราน่ะค่ะ อันมะละกอกว่าสิส่งมานี่น่ะค่ะทุกคนมันก็บ่สดแล้วนะคะมันก็บ่แซ่บเปรี้ยวก็กินบ่ได้น่ะแหมค่ะเปรี้ยวก็เลยอั่นตำหัวผักทุกคนรู้หรือเปล่าเปรี้ยวเอาเกลือน่ะแหมค่ะเกลือที่แบบว่าบ่มีไอโอดีนเนาะมันจะมีเกลือแบ่งแยกระหว่างมีไอโอดีนกับบ่มีไอโอดีนเปรี้ยวเอามาละลายกับอืม น้ำอุ่นน้ำมะขามเปียกนะคะแล้วก็ก็น้ำเอาน้ำน้ำน้ำตาลน้ำตาลเคี่ยวนะคะใส่หน่อยหนึ่งเพื่อที่จะแบบให้มันมีรสตัดแน่น่ะแหมมันจะได้นัวเปรี้ยวก็มาตำส้มตำกินกินมาได้สามมื้อแล้วค่ะ ไคแน่น่ะค่ะ บ่แซ่บเลยกินอิหยังก็บ่แซ่บเราบ่สบายน่ะแหมค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนเปรี้ยวก็คิดถึงเมืองไทยคิดถึงตลาดนัดที่สามารถซื้ออาหารกินได้ง่ายๆนะคะเหนื่อยปานใดเราก็ต้องได้ เฮ็ดกับข้าวเองเราก็ต้อง ทำงานดูแลเจ้าของค่ะ เหนื่อยนะคะนี่ละเราตัดสินใจที่สิอยู่นี่แล้วนะเราก็ต้องยอมรับกับทุกอย่างนะคะ เก็บเงินเพียงพอแล้วยังย้ายกลับไปอยู่บ้านเราเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะทุกคนดูแลสุขภาพด้วยค่ะอย่าให้เจ็บป่วยคือเปรี้ยวมันดูแลยากค่ะเวลาเป็นอิหยังมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย